เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเทสคอยล์กันครับ บวกลบต่อจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ฝั่ง 3 สาย ใช้กับฝั่งคอยล์นะครับ ที่เป็นสัญญาณ 5 โวลต์ ต้องต่อให้ถูกนะครับ 3 สายนี้ แล้วก็ฝั่งที่เป็น 12 โวลต์ 2 สายต่อสายไหนก็ได้นะครับ พวกโซลีนอยด์ต่างๆ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับรอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีคำว่าโมดูลจะกดฝั่ง 3 สายนะครับ ฝั่งที่มีคำว่าคอยตัวนี้จะกดฝั่ง 2 สายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับรอบ ก็เดี๋ยวดูการทำงานกันครับ ก็ อันนี้ผมจะทดสอบฝั่ง 3 สายนะครับ จะทดสอบคอยก่อน ครับ แล้วก็มาทดสอบฝั่งหัวฉีดนะครับ 2 สาย กดค้าง